กว่าอธิษฐานเมื่อวานนี้อีกครับ <laughs> ก็สวัสดี อาจารย์ทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็เล่าสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ผมเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนครับ ก็คุณยายก็เคร่งมากๆครับเป็นคนเรียกขวัญ <laughs> ในหมู่บ้านครับ อยู่อุดรนะครับ ผมเป็น สมาชิกแรกๆนี่ก็เป็นสมาชิกของคริสตจักรทวีพรประโค นะครับ ที่ภาค 13 อุดรนะครับ ก็รู้จักกับพระเจ้า อาจารย์ให้พูด <laughs> อะไรนะครับ พยานใช่ไหมนิดนึงนะครับ สั้นๆนะครับ จะใช้ประมาณ1 นาทีนะครับ ก็รู้จักกับพระเจ้า เพราะว่า คุณแม่พาไปเรียนพิเศษที่โบสถ์นะครับ เปิดสอนพิเศษ แต่ว่าก็ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับ <laughs> ภาษาเด็กๆนะครับ แต่ว่าก็เจอวิกฤตในชีวิตก็คือตอนป.5 เนี่ยคุณพ่อเสียชีวิต ครับก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ แล้วก็ผมมีพี่น้อง4 คน แต่ว่า ก็ตอนนั้นก็แต่งงานกระจัดกระจายไปหมดแล้วนะครับ จนในที่สุดก็ไม่มีเงินส่งผมเรียน ก็เลยต้องเอาไปบวชเรียนนะครับ โอ้โห ติดแม่มากๆ แล้วก็ร้องไห้ตลอดนะครับ เวลา ไปบิณฑบาตก็อุ้มบาตรไปเนาะ ไปเจอหน้าแม่ใช่ไหมครับ ก็อยากจะร้องไห้ก็ต้องกั้นน้ำตาไว้ครับ เพราะว่า ถ้าผมร้องกับแม่ก็จะร้องใช่ไหมครับ แต่ว่าพอหันหลังกลับเท่านั้นแหละนะครับ โอ้โห ร้องไห้ตั้งแต่ ที่เขาใส่บาตรนะครับ ไปจนถึงวัดอ่ะ นะทุกวันเลยครับ ก็ หนักใจมากๆ แต่ว่าช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตก็เลยนึกถึงสิ่งที่คุณครูหรือว่าอาจารย์สอนเนี่ยครับ นึกถึงพระเจ้าก็เลย ก็แอบไปอธิษฐานนะครับ ก็แอบอธิษฐานในห้องน้ำอีกนะครับ ไม่กล้าอธิษฐานข้างนอกนะครับ กลัวเพื่อนล้ออะไรต่างๆ ก็อธิษฐานว่าถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ยขอช่วยผมได้ไหม นะครับ ก็ถ้าเล่ารายละเอียดก็ค่อนข้างจะนานนะครับ ก็ปรากฏว่าก็อย่างอาจารย์สยามพูดนะครับ ก็คิดว่าอาจารย์ก็ไปเยี่ยมที่โบสถ์หรือว่ารู้จักกับชีวิตบาลแล้วก็ได้คุยกันนะถ้าไม่ช่วยผมก็ ผมต้องไปบวชที่จริงก็บวชมาแล้วอาจารย์ <laughs> บวชมา3 อาทิตย์นะครับ แต่ก็สึกมาแล้วก็ปรากฏว่าก็ผมก็ไม่รู้รายละเอียดว่าอาจารย์คุยอะไรกันนะครับ เขาก็บอกว่ามีทุนที่จะให้ไปเรียนนะครับ เป็นทุนที่ ไปเรียนที่เชียงรายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเชียงรายเป็นที่ไหนอะไร แต่ว่าพอรู้ว่ามีทุนอย่างนี้ครับ ก็รู้สึกว่า ขอบคุณพระเจ้าอย่างนี้นะครับ ก็ คุยกับยายคุยกับแม่ก็ว่า จะมาก็จะมาเลยนะครับ ก็เขาก็ฝากมา ก็นั่งรถตู้ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนนะครับ <laughs> ไปทำภารกิจทางอุดรก็นั่งมาโอ้เมารถมากเลยนะครับ ก็มาทิ้งไว้ตึก75 ปี โทรศัพท์ก็ไม่มี3 วันไม่มีใครมารับเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ อาจารย์สยามก็มาทำไมไม่บอกผม ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไง <laughs> อาจารย์ก็ขับรถนะครับจากตึกเชมาพีมาส่งทิ้งไว้นะครับ <laughs> ที่ศูนย์ไทยเกาหลีก็คิดว่ารู้จักอาจารย์คิมนะครับตอนนั่งรถมาผมก็ฝันโอ้หลายอย่างนะต้องศูนย์เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าพอมาเห็นสนามตะกร้อจริงๆก็อยากจะกลับบ้านแล้วนะครับว่ามันขาดหมดเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เหมือนในสิ่งที่คิดแต่ว่า ต่างออกไปก็คือว่าทั้งที่วัดก็มีเณรมีอะไรบวชเรียนด้วยกันเยอะมากนะครับมีเพื่อนมีอะไรเยอะมากแต่ว่า รู้สึกไม่มีความสุขครับ แต่ว่ามาอยู่ที่ศูนย์แม่สวยก็ รู้สึกว่าเพียงอยู่แค่ 2-3 วันนะคุณแม่มาส่งด้วยใช่ไหมครับผมก็บอกว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะกลับบ้านเถอะนะครับก็ผมอยู่ได้อย่างนี้นะครับ ก็ทั้งมันมีกระบวนการดูแลนะถ้าพูดไปแล้วก็ยาวนะแต่ว่าทั้งพี่เลี้ยงทั้งเพื่อนๆอะไรครับเป็นชุมชนคริสเตียนก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้เรารู้สึกอบอุ่นเรารู้สึกยังอยู่นะครับ ก็ปีแรกก็มาก็อย่างที่อาจารย์กิติพงศ์ว่าเมื่อวานก็ตี 5ก็ตื่นขึ้นมานมัสการอธิษฐานก็ค่ายทนทุกข์ค่ายอีสเตอร์เงี้ยต้องอดอาหาร3วันอ่านค่ายอ่านพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์อย่างเดียวนะครับปีนึงอย่างน้อยก็ต้องจบรอบนึงอย่างเงี้ยนะครับก็ทำอย่างเงี้ยเป็นกระบวนการของศูนย์นะครับแล้วก็ทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปีแรกปี 2005 นะครับก็ได้ไป ที่เกาหลีครับก็ไปหลายที่มากมายแล้วก็ที่หนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจถวายตัวเป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็คือไปที่สุสานของคริสเตียน ก็อาจารย์ก็เล่าประวัติเยอะแยะมากมายเนาะกว่า พี่น้องเกาหลีจะเป็นคริสเตียนใช่ไหมครับมีมิชชันนารีมีต่างๆมากมายเราก็มาคิดว่าโอ้ยกว่าอาจารย์คิมจะมาตั้งศูนย์ที่แม่สวยกว่าเราจะได้มารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยนะครับมีคนมากมายที่เสียสละแล้วก็ยอมตายเพื่อข่าวประเสริฐต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับ ก็มานึกถึงตัวเองโอ้ถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่มีเราวันนี้อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลย <laughs> ตัดสินใจครับ ก็ เพื่อนผมก็รอถ่ายรูปอยู่นะครับ <laughs> ก็ตัดสินใจถวายตัว แด่พระเจ้าครับ อายุ 12ผมตอนนี้ 32 อยู่กับอาจารย์คิม 20 ปี ตัดสินใจถวายตัวกับพระเจ้าก็ไม่รู้นะรับใช้พระเจ้าเป็นยังไงนะครับว่าลำบากยังไงแล้วไงแต่ว่า เราก็ขอบคุณพระเจ้าไงครับ
ต้มมูล ผมไม่ได้คุยกันกับอาจารย์ดานายเดี๋ยวให้เป็นพยาน <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับ ไม่ความว่าเขาไปเกาหลีแล้วก็ได้เจอได้เห็นประสบการณ์กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น และก็รู้ตัวเองมากยิ่งขึ้น ได้ นิมิตของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยได้รับใช้งานของพระเจ้า ต่อไปนะครับ ก็